เรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉัน นางสาวอิสรารวบรวม กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วันนี้ดิฉันมีเทคนิคและวิธีง่ายๆ จะมาแก้ไขปัญหาปากกาหมึกอุดตัน เขียนไม่ติด หมึกไม่ออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือบุคคลทั่วไป ก็อาจจะเคยพบกับปัญหาโลกแตก ชวนคิด ชวนหงุดหงิดใจ เมื่อปากกาที่เก็บไว้นาน หรือแม้แต่ปากกาด้ามใหม่ของคุณที่เพิ่งซื้อมา เขียนไม่ติด หมึกไม่ออก เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนๆมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงกันบ้างเอ่ย ทิ้งใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคและวิธีง่ายๆมาสองวิธีค่ะ ก่อนอื่นเรามาทดลองปากกากันก่อนเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปากกาไม่ติดเลย เรามาลองด้ามที่สองเลย เห็นไหมล่ะคะเพื่อนๆ นี่ก็ไม่ติดเช่นเดียวกัน ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาเริ่มวิธีแรกกันเลย วิธีที่หนึ่ง อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง น้ำร้อนค่ะ สอง น้ำเย็นค่ะ สาม กระดาษทิชชู่ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำปากกาช่วงหัวปากกาที่เป็นส่วนเหล็กนะคะ นำมาจุ่มในน้ำร้อน ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงห้า วินาที เราลองมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีที่สอง นำมาจุ่มในน้ำเย็น ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงห้า วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ เรามาลองทำตามกันเลย ค่ะ จากนั้นนะคะ วิธีที่สาม นำกระดาษทิชชู่มาเช็ดที่หัวปากกา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำหยดลงสู่กระดาษ หรือน้ำที่เกาะติดอยู่กับหัวปากกา เวลาเขียนจะได้ทำให้กระดาษไม่ฉีกขาดค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เราลองมาเขียนกันเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปากกาติดแล้วนะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ นี่เป็นแค่วิธีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามีวิธีที่สองมาให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ นี่ปากกาด้ามที่สองนะคะ อุปกรณ์ของวิธีที่สอง มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ไฟแช็กค่ะ สอง น้ำเย็นค่ะ สาม กระดาษทิชชู่ค่ะ ซึ่งคล้ายๆกับวิธีเมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมคะ ค่ะ แค่เปลี่ยนจากความร้อนจากน้ำร้อนมาเป็นไฟแช็กเท่านั้นเอง เราลองมาเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ นำไฟแช็กนะคะ จุดไฟรนที่หัวปากกาเหล็กนะคะ อย่าให้โดนพลาสติกนะคะ เพราะจะทำให้พลาสติกละลายได้ค่ะ สำหรับเด็กๆนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย ค่ะ จากนั้นนำมาจุ่มในน้ำเย็นค่ะ เพื่อปรับอุณหภูมิความร้อนของน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ นำกระดาษทิชชู่มาเช็ดที่หัวปากกาเช่นเดียวกับวิธีแรกนะคะ ตอนที่สี่ลองมาเขียนดูกันเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เรามีเทคนิคดีๆ ในการแก้ไขปัญหาปากกาหมึกอุดตัน โดยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อปากกาด้ามใหม่เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ